ทุกท่านเลยค่ะ ที่ได้ร่วมกันฝึกซ้อมรำให้กับทุกท่านที่มาร่วมรำในวันนี้กว่า 1,000 ชีวิตค่ะ
ครับและในโอกาสนี้นะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ที่มารำบวงสรวงในครั้งนี้นะครับก็จะมีเรียนเชิญให้ทางท่านหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยได้มีโอกาสขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับกับ
ค่ะ
นักแสดงทั้ง3ท่านนะครับรวมถึง นางรำนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งนางรำด้านบนเวทีนะคะที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านยืนขึ้นได้เลยค่ะนะคะ ด้านบนเวทียืนขึ้นนะคะ เพื่อเราจะเก็บภาพหนึ่ง โอเคค่ะ
ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับจัดพื้นที่ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทาง เริ่มจากท่านแรกก่อนเลยครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับท่านราชันซุนหัวนะครับได้ให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีนะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ท่านรองณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ค่ะ
ครับและขอเรียนเชิญท่านรัฐศาสตร์ชิดชูนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายครับ
ขอเรียนเชิญท่านชันชัยคงทันค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายค่ะ ขอเรียนเชิญท่านอุรุยศเอียสกุลนะคะ นายกเทศมนตรีเมืองหนองคายค่ะ
ครับและขอเรียนเชิญท่านธนิศักดิ์พิสารกุลพัฒน์นะครับอัยการจังหวัดหนองคายครับ
ขอเรียนเชิญท่านประทีปอุ่ยเจริญค่ะ ปลัดจังหวัดหนองคาย
และขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกสมชายสงวนศักดิ์ภักดีนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายครับ
ขอเรียนเชิญท่านประยูรอรัญรุตท่านนายอำเภอเมืองหนองคายค่ะ
ครับ ซึ่งขออนุญาตเชิญชุดนี้เป็นชุดแรกก่อนนะครับที่จะบันทึกภาพก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการเป็นลำดับถัดไปนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ